ได้ยังไง จะสวบไม้เนี่ยอาหารมึงเห็นไหม มึงจ้องจะสวบแต่ไม้เนี่ยให้ดูดิดูดิดูนิสัยมันนี่ ดูดิ อาหารนะมึงอะกูก็เหนื่อยละแดกแดก เหนื่อยมากกับมึง เดี๋ยวพอไม่ให้อาหารเดี๋ยวก็หาว่าลำเอียงมึงอีก หาว่ากูลำเอียงมึงอีกเห็นไหม เหนื่อยใจจังเลย ปวดช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับนี่เห็นไหมจะมีเศษอาหารตกนะครับ นี่ให้อาหารมื้อแรกไปแล้วนะครับหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ แดกหมดแล้วนะครับ ลานบิน แล้วก็ สุดสวยนะครับ ในกระป๋องยังมีอยู่ไหม มีอยู่กี่ลูกเนี่ย แกะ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 มีอยู่กี่ลูกอ่ะเอาละเอาละเอา เนี่ยอาหารยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเนี่ยเห็นไหมครับ ให้บังให้บัง มีความเป็นไปได้นะ อะไรอ่ะ นี่มีอาหารนะครับนี่อาหารตกนะครับ อาหารตกลักษณะนี้ ไม่ใช่น้องจิกทิ้งนะครับน้องกลืนไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอาหารกันนะครับ เก็บอาหารเก็บอาหารเก็บอาหารนะครับ เก็บอาหารนะครับค่าอาหารจะได้ไม่ต้องเปลืองนะครับ ก็เดือนหนึ่ง ก็เดือนประมาณเดือนละถุงนะครับ ถุงละ1 กิโลนะครับ อาหาร1 กิโลก็กิโลละ50นะครับ พี่ดาวพี่ดาว ไม่รู้มันบ่นอะไรบ่นทั้ง ความมีความเป็นไปได้ นี่ เสียดายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็มีนก กางเขน ไอตัวจ้อนมากินนะครับ จังเอาอย่างอีกอีก นี่คือละหมดยังหมดยัง เยอะนะครับท่านผู้ชม หมดยังหมดยัง นี่ครับอาหารที่กินไม่เข้า น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็เราจะเอาอาหารตรงนี้นะครับ ให้สุดสวยกินนะครับ นี่ครับนี่ของเห็นไหม คือของสุดหล่ออาหารมันตกนี่มันอยากจะกินนะครับเห็นไหมแต่เราไม่ให้กินนะครับแต่นิสัย กลืนไม่เข้าเห็นไหม ส่วนน้องก็กล้าๆกลัวเนี่ยน้องก็หิวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารนี่ ป้อนนะครับ เราจะป้อนสุดสวยนะครับ สุดสวย เอารัวๆเลยนะมึงแดกรัวๆเลยแต่อย่ากัดมือกูนะ กัดมือกูเดี๋ยวเสียวมันกัดมือผมมันตกไม่เอาดีกว่ากลัวครับ กัดมือผมแรงมาก มีความเป็นไปได้เหรอ เอา อย่าจกชิบหายเอา มีความเป็นไปได้ เอา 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 เอาอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง เร็วๆชักช้า โอ้เอาอาหารจุ่มน้ำนะครับให้พองๆแล้วก็กินนะครับนี่ความฉลาดของนกนะครับ เร็วอีกอันนึงกูจะไปหาพี่มึง ลีลาอยู่นั่นแหละจะจิกก็ไม่จิก นี่ ของหนูใต้กรง หนูอดกิน สุดหล่อ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่ทำให้อาหารตกพื้นนะมีอยู่ตัวเดียวนี่ สุดหล่อเนี่ย สงสารนะครับแกล้งน้องไม่ได้แกล้งนะครับเดี๋ยวจะให้กินอาหารในกรง เอา ความยาจกกัดมือกูเดี๋ยวไอ้ห่า มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้กุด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 มีความกุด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 ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กินนะเอ็นดูสงสาร คือสาเหตุไม่ได้อิจฉาน้องนะครับไม่ได้อิจฉา ไม่ได้ให้แต่ลำเอียงนะครับไม่ได้ลำเอียงเพราะว่าสุดสวยมันกินไม่ตกพื้นไง ก็เลยให้มันกินนะครับ เอา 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 เร็ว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  เร็ว เร็ว อีกอันนึงอีกอันนึงเร็ว อ๋อ ลีลาชิบหายแม่กลัวหาอะไรมึง เอามีความเป็นไปได้ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน แบบนี้น่าให้นะ อ๋อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาอาหารนะครับให้สุดสวยกับลานบินนะครับเห็นไหมหมดเกลี้ยงแล้วเห็นไหม ส่วนสุดสวยก็ มี 4-5 เม็ดนะที่ผมดูนะครับเนี่ยข้างๆนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับ เดี๋ยว ฟังข่าวไปด้วยนะครับพี่ดาว ให้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ เราจะให้ประมาณนี้นะครับ เอาให้ลานบินก่อนนะครับ นี่ให้รอบที่2นะครับ ให้ลานบินนะครับน้องกินอาหารกินหมดเกลี้ยงเลย กินเก่งมากแล้วก็กินไม่ตกเหมือนสุดหล่อเนี่ยเห็นไหม เอาเดี๋ยวเราจะให้สุดสวยนะครับ ให้สุดสวย เนี่ยเราให้ประมาณนี้พอนะครับเราไม่ต้องให้เยอะให้เป็นมื้อย่อยๆนะครับ น่าสงสารนะครับผมไม่ได้แกล้งน้องนะครับ อ๋อ กูไม่มีเวลาเล่นกับมึงแล้ว แดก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  อ๋อพอก่อนนะครับเราจะให้ไม่เยอะนะครับอ่ะ เดี๋ยว เราจะเขี่ยอาหารนะครับให้น้องกินนะครับแล้วก็ให้น้องเหมือนตัวอื่นนะครับ ไม้กายสิทธิ์นะครับ นี่ไงหนู อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่หนู นี่ กินนี่ที่มันตกมึงจะมากินไม้ไหม เนี่ยเอ้ย กูไม่ให้มากินไม้มึงเห็นอาหารไหมอาหารนี่ กูไม่ให้มึงมาแดกไม้กินไปเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องเห็นแล้วนะครับ กูให้มึงแดกอาหารนี่อาหาร แดกซะแดกซะโอ้ขออภัยนะครับที่ไม่เห็น เดี๋ยวเรามาสวบแต่ไม้อย่างเดียว มึงมันจ้องจะสวบแต่ไม้อย่างเดียวเนี่ย มึงเป็นอะไรนักที กูมันเหนื่อยใจมากเอาเด้อเร็ว ทุกวันทะเลาะกับมันอ่ะ โอ้โหอาหารมันแข็งโป๊กเลยเอาเร็วเร็ว นั่นเก่งมากนี่ เฮ้ย แดกซะแดก นี่ กลืนเขามากลืน มันจะได้เปลืองค่าอาหารกับมึงแดกแดกแดก แป๊บเดียวตกกระพื้นแล้วนะครับ แดกให้หมด 3-4 เม็ดมีความเป็นไปได้หายมึง มีความเป็นไปได้ แดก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  แดกแดกแดก เร็วเร็วเร็ว เร็ว กินก่อนเนี่ยกินก่อน กินก่อน กินก่อนนี่ 4-5 เม็ดเนี่ย เนี่ยครับผมเหนื่อยใจกับมันเนี่ยครับ เหนื่อยใจกับมึงเนี่ย สวบจะสวบแต่ไม้อย่างเดียว นี่ โหเละหมดแล้วนะครับ เนี่ย คือบางทีอ่ะ คือเราจะไปตามใจมันไม่ได้นะครับน้องอ่ะจะตามใจตลอดไม่ได้ คือต้องปล่อยให้ลงมากินบ้างเนี่ยมาตกเยอะกว่านี้นะนี่ลงมากินเยอะแล้วนะ พอน้องหิวอ่ะเขาจะลงมากินเองนะครับ คือเราจะดัดนิสัยนะครับถ้าเราให้ก็เคยตัว อาหารที่ตกลงพื้นก็ไม่ลงมากินนะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ทะเลาะกับมันทุกวัน เร็ว เร็วมากินก่อน6 เม็ดเร็ว6 เม็ด 6 เม็ด เหนื่อยแล้วนะหนู จะปิดคลิปแล้วนี่ จะมาสวบไม้ได้ยังไงจะสวบไม้เนี่ยอาหารมึงเห็นไหม มึงจ้องจะสวบแต่ไม้เนี่ยให้ดูดิดูดิดูนิสัยมันนี่ ดูดิ อาหารนะมึงอะกูก็เหนื่อยแล้วแดกแดก เหนื่อยมากกับมึง เดี๋ยวพอไม่ให้อาหารเดี๋ยวก็หาว่าลำเอียงมึงอีก หาว่ากูลำเอียงมึงอีกเห็นไหม เหนื่อยใจจังเลย อันนี้จะไม่ให้มันนะครับดัดนิสัย น่าสงสารนะ เร็วหนู กิน แล้วมึงสะบัด หาอะไรเนี่ยโอ้ มันจะสวบแต่ไม้อย่างเดียวนี่ เอาเร็ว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  เร็ว เร็วหนู เร็ว เร็ว มีความเป็นไปได้ โนมันเลียนแบบเสียงไอ้นกอะไรไม่รู้ สุดสวยนะครับ คืนให้กูประทับใจหน่อย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยดูดิมันจะสวบแต่ไม้แดก แล้วมึงก็ไม่วางอีกนี่ไงนี่ไง แดกให้กูหน่อย นั่นน้องเลียนแบบนกอะไรเนี่ย ออกไปออกไป นี่เห็นไหมเลียนแบบเสียงอะไร มีความเมตตาแม่งจะได้ กุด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  แดก โอ้ย เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวหาว่าผมลำเอียงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอาหารมารวบรวม ให้น้องกินหมดเนี่ยเลียนแบบเสียงนกอย่างอื่นนะครับเอี้ยงไอตัวนี้มันเลียนแบบเสียงเก่งมาก คือน้อง skill เยอะมากนะครับแต่ว่าอยู่ต่อหน้าผมจะไม่ค่อยพูดนะครับถ้าเผลอๆแล้วพูดมองพูด ไม่เหมือนสุดหล่อนะครับ skill น้อยแต่พูด อันนี้เอาพูดนะครับพูด ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กุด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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ